Welcome back เนี่ยผมกลับกันมาอีกครั้งกับ Southwest Florida Beta ซึ่งที่ผมกลับมาเล่นแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับมีอยู่ประการเดียวเลยครับผมดู 1998 McLaren F1 หรือ McLaren F1 ในชีวิตจริงอะแหละ แล้วก็เขาวงเล็บไว้ว่า Limited Availability คิดดูอะซึ่งคำนี้นะผมมันแปลนะผมได้ประมาณนี้เลยผมมีจำนวนจำกัดนะครับก็แปลว่ามีเพียงแค่ ไม่รู้ว่าเขาจำกัดกี่คนนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูข้อมูลนี้ดิเลยแต่มันเหมือนมันไม่มีบอกอะประมาณนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ มาวันนี้ผมก็จะมาซื้อคันนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค เข้ามาเรียบร้อย play เลย นี่หน้าตาของ McLaren นะผม F1 ใน map Southwest ก็จะแบบประมาณนี้เลยนะครับผม คล้ายคลึงกับตัวจริงนะครับ สีส้มนี่แหละสี original ของมันเลยเนี่ย อันนี้น้องมันขายทุกคันนะผมในคลังของมันเนี่ย เพื่อที่จะซื้อคันนี้คันเดียว <laughs> ถ้าถามว่ามันราคาเท่าไหร่ล่ะครับ เดี๋ยวไปดูในโชว์รูมแล้วกัน <laughs> ราคาค่อนข้างที่จะเจ็บปวดอยู่นะผมมีสีประมาณนี้เลย โอเคปะเดี๋ยวเราขับรถไปตรงนู้นเลยดีกว่าลุย โอเค ถึงหน้าโชว์รูมแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น กูจอดเข้าซองดีๆ สักครั้งมันจะตายหาไหมวะ <laughs> แต่ขับมาไม่เคยจอดเข้าซองดีๆเลย โอเค รอบนี้ยอมจอดหน่อยยอมจอดหน่อยโอเค โอเค เรามาได้ที่หน้าโชว์รูมแล้วผมมอเตอร์สปอร์ตเรียบร้อยป่ะ อัปเดตในครั้งนี้ผมได้ข่าวมันอัปเดตมา 3-4 คันมั้งแต่ว่าผมสนใจแค่คันเดียวผมนั่นก็คือ hypercar ผมนี่เลยผม McLaren F1 เนี่ยผม 1998เนี่ยผมราคา 22 ล้าน อ๋อ ครึ่งนึงเลยตังครึ่งหนึ่งกูปิวเลย โอเคไม่เป็นไรก็ผมตั้งใจแหละว่าถ้ามีรถแบบนี้มาเนี่ยผมซื้อแน่นอนเว้ยเพราะฉะนั้น จัดดีครับรออะไร โอเค specification ของคันนี้ผม status คันนี้นะครับ ก็จะประมาณHP 618 นะครับผม แล้วก็ torque มี 480 นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังเนาะ นั่งได้ 3 คนอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าว่ากูจะโดนชนลุงแยงหรือเปล่า แต่กูจะนั่งคนเดียว <laughs> กูจะนั่งคนเดียวแล้ว ไม่เอาแล้ว โอเค แล้วก็อีกอย่างครับผม ระบบที่มันเข้ามาใหม่นั้นนะครับผมก็คือ อันนี้เลยระบบสมาร์ทโฟน ระบบสมาร์ทโฟน เข้ามาใหม่เว้ย นี่มีการแบบว่าส่ง message ได้นะครับ XD เห็นไหมเนี่ย แบบว่าอีกคนต้องมีโทรศัพท์อยู่ด้วยนะผมต้องซื้อโทรศัพท์อยู่ด้วยนะครับ XD แล้วเราก็สามารถส่งพิมพ์ข้อความไปหามันได้ผมว่าประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค โอเค ก็ ซื้อปุ๊บนะผมตังค์เหลือ 28 ล้านจาก 50 ล้าน ปาลุยครับผม Hyper McLaren F1 Spawn อือหือ สีน้ำตาล เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ชัดๆกันเลยดีกว่า มา อือหือ เสียงยังดุผมบอกเลยเสียงยังดุ แล้วก็คันนี้นะผมไม่มีให้ปิด traction control นะผม ABS ก็ไม่มีให้ปิดนะผมรถเก่าจัดนะครับ แต่ว่า มีคลัตช์ให้เล่นเนาะมีคลัตช์ให้เล่นแทน กูออกครั้งนี้แม่งเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมา test top speed คันนี้กันดีกว่า ปาซู เดี๋ยวเราไปตรง test speed เอ้า มึงหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นู่น <laughs> ไปเดี๋ยวไปตรง test speed เลยดีกว่า แล้วก็คันนี้นะผม สปอยเลอร์จะเป็นแบบพับขึ้นลงเองด้วยเนี่ยผม เท่าที่สังเกต จัดว่าจำจัดว่าสวยเลย มา เราจะมา test top speed กัน ภายใน 3 2 1 ไป <laughs> ประสานเสียงแล้วแบบ โอ้ my god โอ้ คันนี้ผมวิ่งอยู่ที่240เนี่ยผม โดยประมาณ 240 นะครับ ตามที่เกียร์ 6 เนาะ โอเค โอ้ย จัดว่าแรงอยู่นะ จัดว่าแรงอยู่ แล้วก็ถ้าเอาไปเทียบกับ ซูเปอร์คาร์เนี่ยอย่างเซนโวนะผมต้องบอกว่าเซนโวชนะนะครับ แต่คันนี้ออกตัว ไม่เลวเลยนะจัดว่าออกตัวดีเลยอะแล้วก็ top speed ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ240ก็ไม่ขี้เหร่อะแต่ เนื่องด้วยคำว่า limited อะเนาะมันก็แบบ มีจำนวนจำกัดอะรถมันมีจำนวนจำกัดก็ มันก็จะแบบดูหล่อเท่ในสายตาคนอื่นหน่อยนะครับ22 ล้านกู อ่ะโอเค McLaren ก็จะประมาณนี้เนี่ยผมดีไซน์อันนี้เป็นตอนกลางคืนเนาะขออภัย 6:30 หมายถึง 6 โมงเย็นนะดูเวลา ป่ะเดี๋ยวเราไปดูพาไปชม ร้านที่ ขายโทรศัพท์นะผมที่เห็นอันล่างนะผมป่ะสู้ลุย เชี่ยไอ้ สู้ โอ้ยรถกูติด
รู้สึกว่าหันมาเมื่อกี้เห็นอะไรสักอย่าง
รถกูจะไปสิงต้นไม้แล้วเนี่ย โอเค ร้านนี้เลยผมที่เอาไว้ใช้ในการซื้อโทรศัพท์เลยผมซึ่งคนที่จะซื้อโทรศัพท์ได้เนี่ยก็ต้องมีพนักงานอยู่ในนั้นนะผม เดี๋ยวผมให้มันเนี่ยแหละเป็นพนักงานแล้วก็ จำลองการ <coughs> ซื้อโทรศัพท์ <laughs> ให้เนี่ยผมอ่ะโอเค เราไปดูในร้านเลยดีกว่านี่เนี่ยผม มันจะเป็นคำว่า J Phone เนี่ยผมซึ่งทั้งหมดเนี้ยผมราคามันไม่เท่ากันเนี่ยผม ราคาของ12 Black เท่าไหร่นะ ไอ J4 12 Black อะ เท่าไหร่วะลองยื่นมาให้หน่อยดิ
เออขึ้น เอาแม็กเนาะ เอาแค่ไว้ก็พอ
เอาไว้ก็ได้นี่ แม็กไว้เนี่ยผมราคา 58,000 ดอลนะครับผมแล้วถ้าไอเนี่ยJ4 12 Black อะ J4 12 Black 59,000นะครับผม แล้วดูของไอ้นี่ครับผม <laughs> J12 Pro Max Platinum ครับ นี่ 15,000 เงี้ยล่ะโหยังชอบราคาแม่งโทรศัพท์เครื่องหนึ่งราคา 4-5 แสน กูตาย <laughs> แต่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรผมไม่เอา <laughs> แม่งโคตรแพงเลยผมโคตรแพงโอเค อัปเดตในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะผมจริงๆก็ เรื่องของโทรศัพท์เนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่อัปเดตรอบที่แล้วแล้วเนี่ยผม แต่ว่าผมเพิ่งจะมา เอาซื้อให้ดูใน EP นี้ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นก็ เจอกัน มึงเอาคันไหนมาเนี่ย
ฮะ
มึงเอายี่ห้ออะไรมาวะเนี่ย คุณหน้าคุณตา
นิสสันสกายไลน์
โอเค ชัดเจนสกายไลน์บาย